สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันเกิดของหญิงมอ หญิงมอจะไปวัดนะคะ ใครจะไปทำบุญด้วยกันบ้างไปไหม ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกัน ของที่หญิงมอเตรียมมาทำบุญก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นกับข้าวพื้นๆ หลวงตาเคยบอกว่าการทำบุญไม่จำเป็นต้องซื้อกับข้าวแพงๆมาถวาย ทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจของคนที่จะถวายค่ะ เดี๋ยวหลวงตาจะเดินมาให้พรนะคะ หลังจากที่หลวงตาให้พรแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกราบสักการะศาลเจ้าพ่อยักษ์พันตนกันค่ะ ซึ่งศาลเจ้าพ่อยักษ์พันตนตั้งอยู่บริเวณวัดแห่งนี้นี่เองค่ะ หลวงตาเดินออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปถวายสำรับกับข้าวค่ะ
เจ้าครับ ที่ส่วนที่สูงให้เจ้ากรรมนายเวร เออเป็นงานเกิดเขาไปขอแต่เจ้าที่โจ ชกมาก่อนเนอะ
นี่คือศาลเจ้าพ่อยักษ์พันตนที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้นะคะ ศาลแห่งนี้มีคนมากราบไหว้บูชาทุกวัน ซึ่งประวัติของศาลแห่งนี้ หญิงมอได้นำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว หวังว่าจะได้รับบุญกันทั่วหน้านะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ